สวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
พี่วินเนอร์กับพี่น้องปังปังจะไปไหนกันเหรอ
นะ ครับ
ขอโทษนะครับก็คือวันก่อนนะพ่อผมโกนหัวใกล้ให้แบบ นี้ถึงหัวโลดนะครับ
นี่กินอะไรกันเหรอครับ
นี่ครับ
กินขนมหนูคะ
ไม่ใช่ขนมมันเป็น ขนมฮอทดอก แล้วก็ขนม
ขนม
ส้ม
มามาชอบขนม
ขนมฮอทดอกจะมีรูปร่างแบบนี้นะครับดู
ขนมฮอทดอกหนูคะ
นี่นะครับนี่
ฮอทดอกหนูคะ
ข้างในเป็นฮอทดอกนะครับ
เป็นฮอทดอก
ไหนลองกินให้ดูสิคะ
ก็คือถ้าเกิดมีมีขายอยู่สหกรณ์ที่ที่โรงเรียนที่ไหนเนี่ยคงจะคงจะขายดีไม่น้อยเลย เพราะว่าหน้าตาของขนมมันเนี่ยมันล่อเด็กนะครับ
ข้าวเหรอคะ
และอีกอย่างเพื่อน ที่โรงเรียนผมก็ขายเหมือนกันนะคะ เพื่อนผมเอามาทุบจนแตกไปเลยครับ แล้วก็ค่อยกินนะครับ พอพอแตกแล้วมัน ออกไปเสร็จโดนครูด่าให้กวาดออกไป
ปังปังกำลังกินอะไรอยู่คะ
เจ๊เจ๊หนูคะ
ฮะ
เพื่อนหนูคะ
นมเปรี้ยวหรือเปล่า อือหือ อือหือ นมเปรี้ยวรสอะไรคะ
ไปแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเหรอ
องุ่น
นี่นะครับเห็นไหม
อันนี้เหรอฮอทดอก
ข้างในฮอทดอกอยู่ข้างใน
องุ่น องุ่น
อืม
องุ่น
อืม
เดี๋ยวเราจะไปลองกินกันเลยนะครับ
อร่อยอร่อยกันเชียวนะ
มี มีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียว มีมีข้าวเหนียวกินหนึ่งข้าวกินหนึ่งนะครับ
พี่วินเนอร์กินจริงจังเกินไปหรือเปล่า <laughs> ปังปังคะ ขนมมีอะไรบ้างคะ
ขนม
มันชื่อหลักอยู่แล้วค่ะปังปังอันนี้ขนมอ่ะ
โอเค งั้น bye bye กันดีกว่าเนาะ
บ๊ายบาย
bye bye <laughs>
ก่อน จะไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีครับ
bye bye.
บ๊ายบาย